ถอดรากที่สองมันจะนำไปสู่อะไรครับ รัศมี ของนิวเคลียส หารด้วย รัศมี ของอะตอม แต่เราต้องถอดรูทก่อนนะถึงจะกลายเป็นรัศมีได้ สิ่งแรกที่เราได้คือพื้นที่ก่อน ถ้าไม่ถอดรูทก็ได้แค่พื้นที่ ถ้าถอดรูทถึงจะได้รัศมี ดูดีๆนะครับ โจทย์ถามพื้นที่นิวเคลียสต่อพื้นที่อะตอม หรือพื้นที่รัศมีนิวเคลียสหรือต่อรัศมีอะตอม ถ้าเขาถามรัศมีแต่เธอไปทำแค่นี้ เธอทำแค่พื้นที่นิวเคลียส เธอก็จะเครียดเลยนะ เธอก็จะได้ไม่ได้คะแนนข้อนั้นนะ ดูดีๆเขาถามอะไร ต่อมาข้อสิบห้า อนุภาคที่มีประจุบวกเหมือนกันย่อมผลักกันนะ เริ่มเป็นคำถามเชิงแบบให้เธอจินตนาการละ เฮ้ยเออผลักกันแล้วไงต่อ ถ้าแบบจำลองอะตอมของทอมสันเป็นจริง ก็เหมือนเมื่อกี้เหมือนหน้าเมื่อกี้ เหตุใดประจุบวกในอะตอมจึงไม่สามารถ ไม่สามารถผลักอนุภาคแอลฟาให้เบี่ยงเบนออกจากแนวเดิมได้ จำเรื่องทิชชู่ที่พี่บอกได้ไหม ยิงปืนใส่ทิชชู่อ่ะทำไมครับประจุบวกในอะตอมจึงไม่สามารถผลักให้อนุภาคแอลฟาเบี่ยงเบนไปจากเส้นทางเดิมได้ เพราะว่า ประจุบวกในอะตอมมันทำไมครับที่เราตอบมันไป มันกระจายตัวมันเบาบางใช่ไหมครับ เออ เพราะ ประจุบวก ในอะตอม กระจายตัว ทำให้เบาบางถูกไหม จึงไม่สามารถผลัก ประจุบวกที่หนาแน่นได้ ไม่สามารถผลัก ประจุบวก ที่ หนาแน่น หนาแน่นนี่คือของแอลฟาไงได้ เพราะของแอลฟาจะหนาแน่นกว่า ข้อสิบหกครับอันนี้ไม่รู้มีคนตอบหรือเปล่าทำไมจึงใช้ทองคำในการทดลองครับไม่ใช้แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ที่ห่อไก่ย่างห้าดาว ทำไมต้องใช้ทองคำเปลวที่ปิดหลังพระครับทำไมไม่ใช้ โลหะอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ มีใครตอบบ้างข้อนี้ เธอเคยเห็นอลูมิเนียมห่อไก่ย่างห้าดาวไหมครับเคยกินไก่ย่างห้าดาวใช่ไหม ห่ออย่างอื่นก็ได้ห่อปลาซาบะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับ บางไหม กับทองคำเปลวที่ปิดพระเวลาทำบุญน่ะ อันไหนบางกว่า เออทองคำมันบางแบบเคยเคยปิดทองใช่ไหมครับถ้าเราปิดไม่เป็นอ่ะ มีใครปิดทองไม่เป็นบ้าง คือเวลาเอากระดาษอ้าออกมา อ้าซะหมดเลย ลมพัดมาฟูบตามวัดจะมีพัดลมไงพัดลมแบบสายอันใหญ่ๆแรงๆอ่ะเพราะในวัดมีเทียนมันร้อนมีธูปด้วย ก็จะพัดปลิวทองคำเปลวบางทีปลิวไปแล้วเธอก็จะเกิดอาการมีจะมีเด็กๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คือทองคำมันหายจะปิดพระมันหายมันปลิวไปแล้ว คือเวลาเปิดต้องเปิดมาเอาให้มันเหลือนิดนึงไว้ให้จะได้ไม่ปลิว มันเบาขนาดนั้นเธอเคยเห็นอลูมิเนียมฟอยล์บางขนาดนั้นไหมครับ ไม่มีโลหะไหนเลยที่ทำได้บางขนาดนั้นมีทองคำอย่างเดียว แล้วถามว่าทำไมต้องทำให้มันบางอ่ะ เพราะถ้าไม่บางเป็นไงครับ อะตอมมันก็จะหนาๆมันอยู่หลายชั้นเนี่ยคือยิ่งบางเนี่ย ยิ่งบางเนี่ยครับก็แปลว่าอะตอมมันทำไมครับน้อยชั้นถูกไหม ถ้ามันหนามันก็อยู่หลายๆชั้นทีนี้อัตราส่วนที่เราประมาณเนี้ยเราถือว่ามันประมาณจาก layer เดียวนะ ถ้าเขาบอกว่าสมมุติว่าอะตอมเรียงตัวสามชั้น อันนี้ต้องทำไมด้วยครับ อัตราส่วนจำนวนอนุภาคที่สะท้อนต้องเบี่ยงเบนต้อง ต้องหารอีกสามนะข้างบนต้องสมมติถ้ามันเรียงตัวสามชั้นนี้ต้องหารสามอีกนะเพราะว่าอะไร มันมันไม่สะท้อนชั้นแรกก็ไปสะท้อนชั้นสองก็ได้ ถ้ามันหลุดจากชั้นหนึ่งชั้นสองไปไปเจอชั้นสามก็ยังสะท้อนได้อยู่ถูกไหมครับ งั้นถ้ามันเป็นอะตอมสามชั้นต้องหารสามแต่ส่วนใหญ่ข้อสอบไม่เคยพูดถึงว่าอะตอมเรียงตัวกี่ชั้นเลยให้เราสมมติว่าเป็นชั้นเดียวแต่ถ้าสมมติปีนี้ข้อสอบออกมาว่า สมมติให้อะตอมทองคำเรียงตัวสี่ชั้น เธอต้องหารสี่ตรงนี้ด้วย โอเคไหม โอเคไหมครับแต่ส่วนใหญ่พี่ยังไม่เคยเจอนะแต่ตัวพี่อยากคิดไว้อย่างนั้นว่าจะออกมาหลอกเด็กเหมือนกันแต่ในข้อสอบปัจจุบันมันยังไม่มีใครหลอกพี่ก็เลยยังไม่ออกมาแบบนั้นเดี๋ยวจะหาว่าครูกุ๊กเพิ่งออกข้อสอบยากเกิน ไม่เคยมีใครออกมาเลยให้ข้อสอบมาเล่นตรงนี้ก่อนพี่จะเล่นตามทีหลังนะแต่พูดเผื่อไว้ยังไม่เคยหลอกเด็กด้วยจุดนี้เหมือนกัน นะครับ ก็เหตุผลที่ใช้แผ่นทองคำก็คือทองคำเป็นโลหะที่ทำได้บางมากเลยนะครับ ถัดมาข้อสิบเจ็ด ทำได้ บางมากก็นึกถึงทองคำเปลวแล้วกันนะครับ ทันเดอร์ฟอร์ดทราบได้อย่างไรครับว่าอนุภาคแอลฟาทะลุตรงไปหรือย้อนกลับเออนั่นสิ มันจะมีอะไรล้อมรอบนะ ที่เห็นเนื้อกลมๆล้อมรอบแผ่นทองคำเขาเรียกว่าฉากเรืองแสงนะครับมี มีฉากเรืองแสงครับ ฉากเรืองแสงนี้ทำจากซิงค์ซัลไฟด์นะครับ ล้อมรอบ ล้อมรอบแผ่นทองคำ จริงๆไอ้ฉากเรืองแสงตรงนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยทอมสันแล้วนะเขาใช้ฉาบก้นหลอดฝั่งที่รังสีแคโทดจะเบนขึ้นเบนลงอ่ะพอมันเป็นฉาบอยู่ตรงก้นหลอดรังสีแคโทดตกตรงไหนก็เห็นจุดสว่างตรงนั้นไง เขาใช้ฉาบก้นหลอดแคโทดด้วยนะหลอดรังสีแคโทดอ่ะเออ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปนะครับ ข้อสิบแปดแล้วนะ เมื่อกี้ติดตรงคำว่า ซี อาร์ ที ไว้จำได้ไหมครับตรงเรื่องหลอดรังสีแคโทด cathode ray tube ยังไม่ได้พูดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจบรัตเทอร์ฟอร์ดก่อนไหมเฮ้ย อีกสามข้อเนี่ยจะพูดเลยแล้วกัน ซี อาร์ ที คืออะไร เธอเด็กรุ่นนี้มันเหมือนกับ เกิดมาใครบ้างเท่าที่จำความได้บ้านก็มีทีวีจอแบนแล้ว หรือเด็กๆเห็นทีวีจอนูนๆไหมที่มันแบบ ที่มันอ้วนๆอ่ะที่สมัยนี้ไปเดินไปเดินในห้างก็ไม่เจอแล้วอ่ะ ทีวีจอนูนอ่ะ ตอนตอนนี้จะเป็น แอล ซี ดี กับ แอล อี ดี หมดแล้วใช่ไหมครับนึกภาพเธอน่าจะยุคประถมมั้งเธอน่าจะยังทันเห็นอยู่ทีวีจอนูนๆเพราะ แอล ซี ดี มันมีมา แปด เก้า ปีแล้วอะ ใช่ไหมเธอต้องย้อนไปอนุบาลอะ จอนูนๆจอแก้วอะครับ อันนี้ไม่ใช่แก้วแล้ว ซี อาร์ ที เนี่ยครับทีวีข้างในทำไมทำไมตูดมันต้องยาวก้นมันต้องใหญ่เพราะหลอดมันต้องหนาเป็นอย่างนี้จอเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้คือจอภาพที่เรามองมันถึงนูนๆไงแล้วเขาก็ทำกล่องพลาสติกมาครอบ ทีวีเลยมีลักษณะเป็นอย่างนี้ไง ไอ้ตรงนี้ครับคือส่วนที่เหมือนหลอดรังสีแคโทดเลย C อันนี้เขาเรียกว่าจอ ซี อาร์ ที ก็มาจากคำว่า cathode ray tube ก็คือหลอดนี้คือหลอดรังสีแคโทดแล้วอิเล็กตรอนมันก็ขวาดขวาด ขวาดไล่จากซ้ายไปขวาล่างไปบน ขวาดรอบนึงเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงวินะที่ภาพที่ได้เห็นในจอทีวีจอนูนอ่ะ ที่ช่องเจ็ดสีสมมติดูละครเรื่องนึงเนี่ยภาพในหนึ่งวินาทีที่เธอเห็นเนี่ย อิเล็กตรอนมันขวาด มันมีปืนยิงเลยตอนนะขวาดจากจากมุมเนี้ยไปยังมุมเนี้ยสมมตินี่เป็นจอ ซี อาร์ ที แล้วก็ขวาดแบบบรรทัดที่สองบรรทัดที่สาม กี่เส้นอ่ะทีวีก็ได้เป็นเส้นไงว่าอ้าวห้าร้อยแปดสิบเส้นคูณกับสี่ร้อยเส้นสมมตินะ ก็คือมันขวาดทุกจุดอ่ะทุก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 บรรทัดอ่ะ หนึ่งวิขวาดได้ตั้งหลายรอบเพราะอิเล็กตรอนมันเร็วนะมันเร็วมากมันก็เลยปรากฏสีออกมา เนี่ยครับคือจอทีวีสมัยก่อนก็คือหลอดรังสีแคโทดนั่นแหละ นะแต่เขาไม่ใช้กันละนะ ถัดมาครับข้อสิบแปดถ้ารัศมีนิวเคลียสเล็กกว่าอะตอม ห้าหมื่น เท่า สังเกตคำว่าอะไรครับ คำว่า รัศมีไม่ใช่พื้นที่ฉะนั้น ถ้าเธอจะคิดไปถึงการสะท้อนเธอต้องทำให้มันเป็นพื้นที่ก่อนถูกไหม อันนี้ต้องทำไมครับต้องถอดรูทหรือกำลังสอง ไม่ต้องถอดรูทกำลังสอง ต้องกำลังสองกลายเป็น เท่าไหร่วะห้าคูณสิบกำลังสี่กลายเป็น ยี่สิบห้าคูณสิบกำลังเก้าใช่ไหมเฮ้ยกำลังแปดสิ อย่างนี้ใช่ไหมครับหรือ สองจุดห้า คูณสิบกำลัง เก้าใช่ไหมครับนี่คือพื้นที่แต่เรากำลังกำลังสองก่อนนะ ถ้ายิงไปรอเอ่อล้านล้านครั้ง จะพบอนุภาคที่เบี่ยงเบนหรือสะท้อนประมาณกี่ครั้งครับ ทำไง ก็ตั้งว่าอะไรครับ เบนบวกสะท้อน หารด้วยทั้งหมด ยิงทั้งหมดนะนะ จะต้องเท่ากับหนึ่งส่วน สองจุดห้าคูณสิบกำลังเก้าถูกไหมครับ ใช่ไหมครับแล้วก็จับเท่ากับถ้าเกิดยิงไปสิบกำลังสิบสองครั้งอะตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ ก็หาค่าได้แล้วเห็นไหมครับมันคือสมการคณิตศาสตร์ธรรมดา อ่ะย้ายกันเป็นคูณเปี้ยงเปี้ยงย้ายออกมาครับได้เท่าไหร่ครับ ได้สี่คูณสิบกำลังลบกำลังสองถูกไหม จะได้ x เท่ากับ สี่ร้อยครั้ง นั่นคือถ้าเธอยิงไปหนึ่งหนึ่งล้านล้านสิบสิบกำลังสิบสองคือล้านล้านครั้งมันจะสะท้อนหรือเบี่ยงเบนแค่สี่ร้อยครั้งเท่านั้นเอง ข้อสอบออกประมาณนี้ทำได้เนาะ ดูดีๆแล้วกันว่าเขาใช้รัศมีหรือเขาใช้พื้นที่นะครับ บางคนเอารัศมีไปคิดเลย ถ้าเธอเอารัศมีไปคิดเลยเป็นไงครับ สะท้อนเป็นล้านอ่ะ เยอะเกินปกติมันต้องสะท้อนน้อยๆใช่ไหมครับเออ ต่อมาข้อสิบเก้ารัตเทอร์ฟอร์ดทราบได้อย่างไรครับว่าอิเล็กตรอนวิ่งวนรอบนิวเคลียสไม่ได้หยุดนิ่งอย่างที่ทอมสันกล่าว คือทอมสันบอกว่านี่อิเล็กตรอนเป็นอย่างเงี้ย ฝังอยู่ในเนื้อผลไม้เป็นเม็ดผลไม้ เป็นเมล็ดมัน มันหยุดนิ่งฝังอยู่ แต่รัตเทอร์ฟอร์ดบอกเมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดเลยว่าไม่ได้ฝัง แต่พี่บอกว่าอิเล็กตรอนอยู่ในที่ว่างรอบๆ แล้วมันวิ่งวนอยู่ด้วยนะ โคจรอยู่รอบๆวนอยู่ ทำไมไม่หยุดนิ่งครับรัตเทอร์ฟอร์ดรู้ได้ยังไง ไม่มีใครมองเห็นอิเล็กตรอนเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะ มันเล็กมาก ไม่มีใครมองเห็น แต่รัตเทอร์ฟอร์ดรู้ได้ครับ จากหลักการทางไฟฟ้าทางฟิสิกส์ตอบได้ไหมข้อนี้มีใครตอบบ้าง พี่เชื่อว่าน่าจะเว้นเพราะเด็กส่วนใหญ่เวลาเรียนเคมีก็จะเว้น เราตอบว่า มีเห็นเขียนไป ตอบว่าอะไรครับ
เปล่าเขียนว่า เขียนว่า เขียนเตรียมคำตอบไว้
อ๋อ ไม่อ่าไม่ได้หยุดนิ่งเพราะว่าอะไรเธอนึกภาพ นึกภาพนะ ถ้านิวเคลียสของของรัตเทอร์ฟอร์ดเป็นอย่างนี้ถูกไหมนิวเคลียสเป็นบวก อิเล็กตรอนอยู่ข้างนอกเป็นอิเล็กตรอนเฉยๆวนอยู่รอบๆในที่ว่าง ถ้ามันหยุดนิ่ง มันจะหยุดนิ่งได้ไงอ่ะ ถ้ามันอยู่นิ่งๆประจุบวกประจุลบทำไมกัน มันต้องดูดกันดิ อิเล็กตรอนก็จะโดนดูดเข้าไปติดอยู่ที่นิวเคลียสเลย เพราะมันดูดกันอยู่แล้วบวกกับลบ แต่การที่มันวิ่งวนเป็นวงกลมเนี่ย มันต้องมีแรงอะไรครับ เหมือนการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ต้องมีแรงอะไรครับ แรงสู่ศูนย์กลางถูกไหมเขาเรียกว่าความเร่งสู่ศูนย์กลาง ใช่ไหมครับ ไอ้แรงสู่ศูนย์กลางเนี้ย เดี๋ยวก่อนบวกกับลบมันมีแรงดึงดูดกันไหมครับ มันมีแรงดึงดูดใช่ไหมครับ มันมีแรงดึงดูดที่ส่งจากนิวเคลียสดูดอิเล็กตรอนรอบนอกเนี่ย ดูดที่เข้าไปติด แต่ดูดไม่ได้ เพราะแรงดึงดูดนี้ทำหน้าที่เป็นแรง เป็นแรงสู่ศูนย์กลางให้อิเล็กตรอนโคจรรอบนิวเคลียสไงครับ ก็เลยไม่ได้หยุดนิ่ง ถ้าถ้ามันหยุดนิ่งปุ๊บ มันไม่ได้โคจรรอบๆ มันจำเป็นต้องมีแรงสู่ศูนย์กลางไหม ไม่มี ถ้าไม่มีงั้นแรงดึงดูดก็ต้องทำงานเต็มที่ ก็ดูดเข้าไปติดเลย ถูกไหมครับ ก็เลยตอบว่า ถ้า ถ้าไม่โคจร รอบ นิวเคลียส อิเล็กตรอนก็จะทำไมครับ ถูกดูด ถูกดูดเข้าไป เข้าไปติดนิวเคลียสเลย จินตนาการง่ายๆ เธออาจ ถ้าเกิดพูดถึงแรงสู่ศูนย์กลาง เธออาจนึกไม่ออก แต่ถ้าพูดถึงแรงหนีศูนย์กลาง เธอนึกออกแน่นอน เวลาเธอนั่งรถ เธอนึกภาพ รถเลี้ยวซ้าย ตัวเธอเบี่ยงไปทางไหน?